ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับ Maprang อีกนะคะ ในช่อง Maprang Channel วันนี้ Maprang ก็มีคลิปที่จะทำก็คือเป็นคลิป How to การแต่งรูปนะคะ มีเพื่อนๆแบบไปเม้นขอจากคลิปเที่ยวเสม็ดเพื่อนๆน่าจะเห็นแบบรูปปกมั้ง แล้วเพื่อนๆก็คงชอบในการแต่งรูปของ Maprang Maprang ก็เลยจะมาสอน How to การแต่งรูปของขอเริ่มสอน How to การแต่งรูปของโทนแรกก่อนเลยก็คือโทนที่ใส่เป็นชุดว่ายน้ำอืมชุดว่ายน้ำสีแดง ใช่ โทนนั้นมันจะออกเป็น Korea Korea นิดนึง เพื่อนๆน่าจะชอบ แต่ว่า Maprang จะขอเกริ่นก่อนเลยนะคะ ว่าตอนช่วงที่ Maprang ถ่ายรูปมันเป็นช่วงเช้า อืม แสงตอนเช้าประมาณประมาณตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณสักเก้าโมงสิบโมงแสงมันจะสวย แล้ว Maprang จะชอบถ่ายช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นๆแสงมันกำลังหมดอะแสงพระอาทิตย์ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะแก่การถ่ายรูปที่สุดนะคะ ขอบอกก่อนว่าแสงทุกคนที่แต่งตาม Maprang ไปมันอาจจะแบบไม่ได้ตรงตาม Maprang เป๊ะเลย เพราะว่าทุกคนไม่ได้ถ่ายแบบที่เดียวกันโทรศัพท์มันคนละแบบยี่ห้อกันแสงแต่ละอย่างอาจจะไม่เหมือนกันมากเท่าไหร่แต่มันก็อาจจะใกล้เคียงในการแต่งออกมานิดนึง Maprang จะสอนแบบไม่ไม่ได้ละเอียดบอกรายละเอียดเยอะนะ ทุกคนก็จะสอนแบบปรับเลยอะแต่ว่าเดี๋ยว Maprang ก็จะบอกแบบว่าแสงปรับไปที่เท่าไหร่ contrast ปรับไปที่เท่าไหร่ ไฮไลท์ปรับไปที่เท่าไหร่ เออแบบเนี้ย ถ้าทุกคนปรับตาม Maprang ทุกอย่างเป๊ะอะทุกคนก็จะได้รูปโทนเดียวกับ Maprang เลย มันจะเหมือนรูป Maprang เป๊ะไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันแล้วแต่รูปของทุกคนที่ถ่ายตอนนั้นอะเดี๋ยว Maprang มาเริ่มสอนกันเลยนะคะ เดี๋ยว Maprang จะขึ้นเป็นจอบอกตรงนี้นะ ว่ามันเป็นแบบไหน Maprang กดอะไรมั่งเข้าแอปอะไรเออแอปที่ Maprang ใช้ก็คือแอป Lightroom นะคะเออทุกคนก็โหลดมา Android iOS มีหมด ใช่ มีหมดทุกอัน ทุกคนก็โหลดมาแอปนี้ แต่งรูปสวยนะ ถ้าสมมติทุกคนต้องหัดแต่งเรื่อยๆอ่ะหัดแต่งหัดแต่งเดี๋ยวก็จะเก่งเองค่ะ มาค่ะทุกคนมาเริ่มแต่งกันเลยนะคะ อันดับแรกทุกคนเข้าที่แอป Lightroom Lightroom อันดับแรกเข้าไปที่แอปปุ๊บเข้ามาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ แอปนี้ฟรีนะคะ ไม่ได้เสียตังค์แต่อย่างใด โอเค แล้วเราก็ถ้ายังใครยังไม่มีรูปก็ให้กดเข้าคำว่านี่ เป็นรูปบวก แล้วเราก็จากม้วนฟิล์มทุกคนก็เลือกรูปเลือกรูปเลยหนึ่งมาหนึ่งรูปที่ทุกคนจะแต่ง พอเลือกมาเสร็จมันจะเข้าไปอยู่ที่ภาพถ่ายทั้งหมด อ่า มันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ทุกคนก็เลือกรูปที่ทุกคนเลือกเข้ามา เอามาหนึ่งรูปทุกคนอยากแต่งรูปไหนทุกคนก็เลือกมาเลย อ่ะ Maprang อยากแต่งรูปนี้ให้ทุกคนดู โอเค เป็นยังไงทุกคนรูปก่อนแต่ง และรูปหลังแต่งที่ทุกคนดูจากคลิปสมัยนั้นเป็นยังไงคนละคนนะมันคนเดียวกันนะแต่ว่าปางแต่งรูปเฉยๆ ผู้หญิงมันต้องคู่กับการแต่งรูปทุกคนไปคาเฟ่กลับมาแต่งรูปสวยๆลงโซเชียลนี่แหละความสุข <laughs> เราซื้อโทรศัพท์มาเครื่องสองสามหมื่นจะแบบถ่ายกล้องสดลงนี่มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมโอ้เราก็ต้องมีการแต่งรูปมั่งนิดนึง ในเมื่อตัวจริงเราไม่สวยในรูปก็ขอสวยในอยเถอะใช่ไหม มา Maprang จะสอนทุกคนทำตาม Maprang เลยนะไม่ไม่ Maprang จะไม่แบบไม่พูด Maprang จะพูดแค่ว่าแสงบวกไปที่เท่าไหร่ contrast ลบไปที่เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยอืมทุกคนก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ทำตาม Maprang เลย ฟัง Maprang พูดแล้วก็ทำตามมองในโทรศัพท์ โทรศัพท์ Maprang เป็นภาษาไทยนะคะไม่ใช่ภาษาอังกฤษถ้าทุกคนภาษาอังกฤษก็อาจจะต้อง แปลอันดับแรกเลยนะคะ Maprang จะเข้าไปที่คำว่าแสงอืมทุกคนคลิกไปคำว่าแสงมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ การปรับแสงบวกไปที่เจ็ดสิบค่ะ บวกไปเลยค่ะทุกคนบวกไป ตึ้ม โอ้ย อ่ะ อ่ะแล้วก็ contrast ลบไปที่สามสิบเจ็ด คนลากไปเลยค่ะสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดตึ้ง แล้วก็ไฮไลท์ Maprang ลากลบไปเลยหนึ่งร้อย คำว่าเงา Maprang บวกมาที่สามสิบสาม เงาบวกมาที่สามสิบสาม อืมสามสามสามสี่ทุกคนมันไม่ต่างกันมากหรอกนิ้ว Maprang มันใหญ่แล้วก็คำว่าสีขาว Maprang ดึงไปเลยลบไปเลยค่ะเห็นไหมมันก็จะเห็นเห็นแบบคลื่นทะเลชัดขึ้นอะไรแบบเนี้ยคำว่าสีดำ Maprang บวกไปที่ห้าสิบเจ็ด คนลากไปเลย โอเคเนี่ยห้าเจ็ดห้าแปดเอาตึ้งอ่ะ นี่หน้านี้เสร็จแล้วทุกคนเห็นไหมง่ายมากถ้าสมมติมีคนคอยบอกอะไรแบบนี้มันจะง่ายแล้วมันก็จะได้โทนง่ายถ้าให้ทุกคนมานั่งปรับเองแต่งเองอ่ะมันยากนะทุกคนนี่แล้ว นี่อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหม เดี๋ยวลากคลิกหน้าจอครั้งหนึ่งครั้งมันก็จะกลับไป ไปรูปแบบเริ่มต้นอ่ะทุกคนลองกดค้างเห็นไหมมีความแตกต่างยังเริ่มแบบโคเรียโคเรียขึ้นนิดนึงอืม ต่อไปยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จนะใจเย็นๆนะ ไปได้คำว่าสีอันนี้ก็ จะเพิ่มความสดความ สว่างความเข้มของสีทำให้ภาพดูมีมิติให้ดูสวยมากขึ้นอืมป้าปางก็จะอุณหภูมิอันดับแรกทุกคน Maprang เอาลบ ลบ สาม ลบสามลบสี่ได้หมดประมาณนี้อันนี้ก็ลบสามเหมือนกัน แต้มสี Maprang ก็ลบสาม แล้วก็ไปที่ความสดของสี Maprang บวกไปที่เจ็ดสิบ ความสดของสีบวกไปที่เจ็ดสิบ นี่ ทุกคนอาจจะแบบ เอ้ย มันไม่สวย ยังไม่สวย แต่ใจเย็น <laughs> เดี๋ยวมันสวย อ่ะ แล้วก็ดูรูปก่อนแต่งซิ กับหลังแต่ง เออ เห็นไหม มันเริ่ม เริ่ม เริ่มสวยขึ้นมานิดนึง หน้านี้ Maprang จะปรับแค่นี้ แล้วก็ไปที่คำว่ามิกกันบนตรงขวามือเนี่ย อืม คลิกเข้าไป อันนี้จะเป็นการแต่งเฉพาะสี ถ้าเราเลือกสีแดง มันก็จะแต่งเฉพาะสีแดง สีอื่นมันก็จะไม่ขยับไปไหน อืม อันนี้สีแดง เริ่มที่สีแดง Maprang บวกไปที่สาม สีแดง Maprang บวกไปที่สาม พอ แล้วก็ความอิ่มสีของสีแดงบวกไปที่ยี่สิบเก้า อืม ความสว่างของสีแดงลบไปที่สิบ นี่ สีแดง Maprang ก็จะดูสวยๆขึ้นมานิดนึง อันอื่นอาจจะยังไม่สวยทุกคนอย่าเพิ่งไปสนใจ ต่อไปสีส้ม อันที่สอง อันนี้สำคัญเลยสำหรับ Maprang เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะช่วยทำให้เราผิวขาวใสสวยเป็นสาวเกาหลี <laughs> มาเริ่มเลย สีส้มอันแรก Maprang จะไม่ปรับ เพราะว่ามันจะทำให้ผิวแดงกับผิวเหลือง คือ Maprang จะไม่ปรับตรงนี้เลย อันแรกเฉดสีนะ Maprang จะไม่เลือก ความอิ่มสี Maprang จะลบสิบหก อืม จะให้ผิวมันออกนวลๆหน่อย ไม่ต้องเข้มมาก ความสว่างสำคัญที่สุดคือตรงนี้ทุกคน ถ้าเราเลือกขึ้นไปเยอะ เราก็จะผิวเราจะสวยสว่าง แต่ว่า Maprang เอาสัก เอาสักหก Maprang เลือกหกเจ็ดประมาณนี้ ผิวมันก็จะดูนวลๆขึ้นนิดนึง เออ สวยๆ อ่ะ เดี๋ยวปางกลับไปรูปก่อนแต่งนี่ ทุกคนรูปก่อนแต่ง ตึ้ง รูปหลังแต่งเป็นยังไง เริ่มสวยขึ้นมาแล้วนิดนึง ปะ ต่อไปสีเหลือง <laughs> ทุกคนอาจจะแบบ เฮ้ย ทำไมมันแต่งเยอะจังเลย คือเท่าที่ Maprang ดูด้วย ดูด้วยสายตาของ Maprang ตอนนี้ใน ในรูป Maprang ตอนนี้คือมันมีแทบเหมือนจะทุกสีเลย Maprang ก็ปรับไปทุกสีอะทุกคน เหลือง Maprang ปรับไปที่ลบเจ็ด ความอิ่มสีของเหลืองลบแปด ลบเจ็ด ลบแปด ได้หมดทุกคน เพราะว่าในรูปนี้ Maprang ก็มีสีเหลืองสีอะไรอยู่ด้วย อืม แล้วก็ความสว่างนี่ลบสักหนึ่งพอ ลบหนึ่ง สีเขียว ในรูปนี้ Maprang ก็มีสีเขียวอยู่ อันแรก Maprang ลบไปที่สี่สิบสอง สีเขียว ความอิ่มสีของสีเขียว บวกสิบห้า ความสว่าง Maprang เอาเป็นลบเก้า อ่า นี่ ต่อไปสีฟ้าค่ะทุกคน สีฟ้า Maprang ในรูปนี้ Maprang มีสีฟ้าเยอะ Maprang เอาไปเลย บวกไปเลยร้อยหนึ่ง อันกลางความอิ่มสี Maprang ขอให้มันอยู่ที่เดิม ความสว่าง Maprang อยากให้น้ำทะเลสวย สว่างโคเรีย เจปเปอร์ ต่อไป สีน้ำเงินทุกคน สีน้ำเงินก็บวกสาม อันแรกบวกสาม บวกสามบวกสี่นิ้วปัง Maprang ได้ประมาณนี้ อันที่สอง Maprang บวกสิบ ความอิ่มสีของน้ำเงินบวกสิบนะ แล้วก็ความสว่าง ความสว่างของน้ำเงินบวกห้า ตึง นี่ ต่อไปสีม่วง สีม่วง Maprang จะขึ้นไปอันแรก Maprang จะบวกไปที่สามสิบสอง สามสาม สามสี่ ประมาณนี้ ความอิ่มสีลากลงมา ลบยี่สิบหก อ่า ความสว่างของสีม่วงบวกสิบสาม อือฮะ ต่อไปสีชมพู สีชมพูคำว่าเฉดสี Maprang จะลบยี่สิบหก อือฮึ แล้วก็ความอิ่มสีของสีชมพูบวกยี่สิบหก โอเค ความสว่างของสีชมพูลบสิบหก ตึง นี่ Maprang ปรับทุกสี คนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไม Maprang ปรับเยอะจังวะ ทุกคนไม่ต้องปรับก็ได้นะตรงเนี้ย แล้วแต่เพราะว่า แล้วแต่ความชอบของคนอะ แต่ว่าถ้าแต่ว่า Maprang อะปรับทุกสี <laughs> Maprang ปรับทุกสีจริงๆ กว่ารูปหนึ่งรูปที่ Maprang จะเอาลงเฟซหรือลง ไอ จี ได้ Maprang นั่งแต่งแบบนี้แหละทุกคน นั่งแต่งจนกว่าจะพอใจอะ ไม่พอใจก็ไม่ลง หน้านี้ Maprang เสร็จแล้ว กดทุกคนกดคำว่าเสร็จสิ้น เดี๋ยว Maprang จะกดรูป before after ให้ดูนะคะ ตึงก่อนแต่ง <laughs> ซึ่งหลังแต่งเห็นไหมมันจะดูนวลนวลสีสวยๆขึ้นมาหน่อยทุกคน อืม โดยการสี Maprang ก็เสร็จแล้วนะ อ่า ต่อไปหน้านี้ Maprang จะไม่ยุ่ง จะไม่ปรับอะไรแล้ว Maprang จะไปที่คำว่า รายละเอียด อืม รายละเอียด พอกดคำว่ารายละเอียดความชัดเนี่ย Maprang จะบวกไปที่สี่สิบ Maprang อยากให้มันแบบทุกอย่างมันชัดเห็นไหมทุกคน ตอนแรกมันจะไม่แบบไม่ค่อยชัดมากมั้ง แต่ว่าพอพอบวกขึ้นอ่ะทุกอย่างมันอาจจะดูมีมิติในการชัดขึ้นมานิดนึงนี่ เห็น ไหม เริ่มชัดขึ้นมาแล้ว เห็นไหม แล้วก็คำว่ารัศมีให้มันเป็น ศูนย์จุดหก รัศมี ศูนย์จุดหก นี่ รายละเอียด เออ รายละเอียดนี่ให้มันบวกเป็น ยี่สิบห้า อยู่แล้ว นี่ เนี่ยทุกคน Maprang แต่งแค่เนี้ย เสร็จแล้ว นี่สีที่ Maprang แต่งมันก็จะเป็นโทนแบบนี้เลย เป๊ะเป๊ะ ถ้าทุกคนทำตามปางนะ สีแบบมันก็จะเป็นเป๊ะเลย นะให้ดูรูปก่อนแต่ง ตึ้ง นี่คือรูปหลังแต่ง เป็นยังไงคะทุกคน Maprang แต่งรูปแค่นี้นะ นี่ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ พร้อมที่จะเอาลงเฟซหรือลงไลน์ได้เลย ใช่ไหม อืม นี่ แล้ว Maprang ก็จะปึ้ง แล้วก็ส่งออกไปยังม้วนฟิล์ม มันก็จะเข้าไปเก็บในโทรศัพท์เรานะคะ แล้วก็เอาลงเฟซลงไลน์ได้เลย เป็นยังไงคะกับการแต่งรูปของ Maprang หนึ่งโทนกับการแต่งรูปชุดว่ายน้ำ เป็นยังไง มันก็สวยอยู่นะทุกคน มันไม่ใช่ไม่สวย นี่ รูปที่เสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกคนอาจจะว่ามัน เอ้ย มันแต่งเยอะไปหรือเปล่า ไปไม่ อืม นี่แหละ การแต่งรูปของ Maprang หนึ่งรูปก็จะใช้ประมาณนี้ในการแต่งรูป ทุกคนก็สามารถเอาไปปรับใช้กับของรูปตัวเองได้เลย เพราะว่ารูปของเพื่อนๆอาจจะสว่างกว่า Maprang ทุกคนก็ปรับแสงอะไรลงนิดหน่อยประมาณนี้ ทุกคนก็ปรับลงได้ อืม นี่ก็ขอจบคลิปการสอนแต่งรูปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยว Maprang จะสอนแต่งรูปหลายๆโทนอะลงให้ใน YouTube วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Maprang ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย